จังนั้นละ
ต้องคุณหมอกินซะก่อน
ปกติก็ใส่เหล้าแล้ว บ่ชินกับเหล้า เฮ็ดมาอย่างนี้ แนวใดก็ให้สลาบมันตู่ เราอย่าให้มันตกก็เป็นพอ เชื่อลูกนี่ใส่ก็บอกว่าพาดบ้า ลูกเอาขวัญได้นะ เอามาเราส่งเฮงเรามันจะอยู่
สองคน สองคนใส่
พาดบ้า เออ นะ สองสามคนแล้วมันก็นึ่งข้าวสุกเลย พวกตีนเคียงเลย จบเจือได้ ติดมาเลยได้ อัน มันรูดนะ นี่แหละ มันรูดนะ แปลว่ามันบ่จบ มันคลำ เพิ่นว่าหมอขวัญได้แล้ว เฮาเฮ็ดลูกนะ คันนี่ฟัง คันโยนมานี่ มาบ่ได้โยนไกลปานนั้นดอก เบิ่งชั่งเบิ่งน้ำหนักมันก่อน ถ้าเราพูดว่าโยนมานี่เด้อ คันโยนมานี่ปุ๊บลงในนี้ก็บ่ผิดได้
บ่ให้ตกเลย
บ่ให้ตกได้ คันตกเหี้ยเสียหายนะ มันคลำมันบ่จบ ได้เสียมาโคกหนึ่งผู้
จ้า จ้า บ่เป็นหยังดอก
ตั้งใจได้
เอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็สิตึงซอยอยู่หั่น ยาก
ยับเข้ามาใกล้ๆ พี่ มาใกล้ๆ พี่ เออ
เชื่อนะบ้านนะก็เป็นกันตก
เบิ่งเด้อ บ่ยังเอาก็ได้เอาได้ คันมันรูดแล้วนะ ตบมือนำกันแหละ เฮาก็ดี เป่าจันๆ เด้อ ไวๆ เด้อ บัดนั้นได้แล้วเด้อ ตบมือนำกัน ตบตีนตบหางเด้อ โอ้ย ฮาละบัดนี้แล้ว สาธุทอนน้อยปักแกงนั้นเสียเอาขวัญเบิ่งดู ฮาละสอยมาพ่อปานีพ่อเพนเดชพัดเกมาเหลียว เฮ็ดละในมื้อนี้เดชให้กาทั้งมาพะยังแข็ง ตั้งแต่นี้ไปแหกแหก แต่นี้ไปนาครับแดง โอ้ย สาธุ สาวแม่ฮ้างกะนางให้น้ำขวัญเบิ่งดู จะสุดละคนละนางเบิ่งดู เอาน้ำ ค่อยเสาเรือเสือไปกับบ้านคุณไปอยู่กัน โอ้ย บัดนี้แล้ว คันละดูละลายกอไก่คันกันไปเบิ่งดู ไปนำมีไงท่านเบิ่งดู เมื่อเนี้ยไปนำขวัญให้ได้ ไปซอกใส่ขวัญนั้นให้ตามมา โอ้ย บัดนี้แล้วใส่มาว่าบัดนี้พอเป็นเด็ดพระแกมดูเดินในการแท้มาบัดนี้แกงเบิ่งดู ดูละลายคันกอไก่คันกันไป เมื่อเนี้ยไปนำมีไงท่านเบิ่งดู ไปนำขวัญให้ได้ ไปซอกใส่ขวัญนั้นให้ตามมา เนี่ยจะยาโห โอ้โห โอ้โห เป็นอะไร บ่เห็นลูกแม่
ได้แล้ว บ่ ได้แล้ว มาแล้ว
เอาผ้าขาวมาบัดนี้ โอ้ย มาเอ้ยน้องกลับมา
เดี๋ยวไปพ่อมาเอ้ยนวล
อาสาธุสการนำมีกระทำน้ำผักก็ได้ไปสงสัยก่อนได้กันตามมา น้ำขวัญหัวมาอยู่หัวน้ำเฝ้าขวัญเก้ามาอยู่นะครับ น้ำแม่ขวัญหัวพ่อขวัญตีนย่างๆ มาอยู่ตับในรถ มาอยู่ปอดในไส้ คนใจอยู่ในท้อง 32 ขวัญเข้ามาเต้า 92 ขวัญเข้าหมู่ มาคุณคำทองคำเป็นของเก่า มาคุณเจ้าเป็นแก้วหน่วยมณี มาสิงในเนื้อ มาเสื้อในคิง
โอ้ มาคักเนาะ บ่ติงจังนี้
เด้อ ตั้งเยียงเล็กบ่มีไผมาทอง ตั้งเยียงทองบ่มีไผมามั่ง อยู่ 13 หกกว้างให้อยู่ดี นำขวัญหัวมาอยู่หัว นำเฝ้าขวัญเก้ามาอยู่เก้านางแนมน่ะได้ ทั้งขวัญลูกกกแทนหน้า ขวัญลูกหล้าแทนโฮงเนี่ย ลูกกับเมีย ลูกเขาไปทำงานบ่ หรืออยู่เฮือนอยู่ อันน่ะ ทำงานไกลแท้บ่ อันน่ะ อันนี้ลูก อันนี้ เออ อันนี้เมีย อันนี้ผัว ตัวกลางนะ
นี่ลูกไผ่บ่
โอ้ ว่าพื้นขวัญ อันนี้ก็เมียแหละนี่ อันนี้ก็ลูกแหละ อันนี้ก็พ่อแหละครับ ไม่เข้าเงินเธอเลยอยู่อันนี้ตัวกลาง ตก มันสิตก ฝนก็ยังตก เอามา บัดนี้กอดไปซะก่อน น้ำเต็มเต้าข้าวเต็มมาเว้ยน้อง มาหุ้มมาห่อไป เอาพ่อเฒ่า
เข้ามา เข้ามาเลย
เอาพ่อเฒ่ามาพี่ มาคู่เมียพี่ อันนี้เว้ยน้องอยู่ มาเว้ยน้อง เขาก็มาหุ้มพาขวัญ มาให้มันเป็นปกเป็นหู มาพี่ มานั่งพี่ พี่ พี่ มา หัวขาวนกจอก หัวงอกนกขัวก็มาเลย ผู้เฒ่านะครับ กับอ้อมทางนั้น ให้มันสดกัน เอาเทียนมาไต้
เทียนขาว
คู่เดียวหนึ่งดอก ไป
แต่
ใช่แหละ มันเฒ่าเลยเว้ย ถ้าเราไว้เราก็ได้เมียแล้วบ่าว
แล้วบ่มีเมีย
เราเป็นผู้บ่าวอยู่เด้อ ต้องอยู่เด้อ
ผู้สาวหลายได้บ้านติ้ว เราบ่อยากสนเลย
เมียจะตายบ่
เมียเราก็เสียได้ 2 ปี 3 ปีแล้ว
ผู้สาวก็สองคน แล้วอยู่บ้านไหน
บ้านพุ้น ทางเรณูพุ้นได๋ บ่ได้ไกลๆ เด้อ
ใกล้อยู่ค่ะ
เอาเลยเด้อ เราอยากเอาคนพายกระเป๋าให้อยู่บ่
อ้าว เราบ่เฒ่า เอาคุยสาวบ่เป็นนี่
ให้ผู้สาวคุยเอาก็ได้ดอก
ผู้น้อยผู้หนุ่มมาเปลี่ยนให้เด้อ
นั่นเด้ ผู้สาวก็มีอยู่ได้ กำลังเว้า
ผู้น้อยผู้หนุ่ม น้อยส่ำนะ
เอาผู้น้อยผู้หนุ่มหมอแคนดอก
เปลี่ยนผู้น้อยเนี่ย ผู้สาว ผู้สาวเหล่านี้เรียงกันหมดนี่
เอาอุ้มความอุ้มขวัญนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ อุ้มไว้อยู่ อุ้มไว้ เอา นมมือ เอา นมมือขึ้น เอากันดิ มาเด้อขวัญเอ้ยเด้อ อ้าว แค่ละบัดนี้แล้ว สาธุ สายมาพ่อปานนี้ โอ้ย พากันมาแล้วล้อมพาเข้ากาหน้าได้เนอะ ทำเพลงไหลไปนำลิงเจ้ากะทัน ถ้าละในมื้อนี้ไปนำขวัญเจ้าก็ได้ไปส่งใส่ขวัญนั้นกะตาวมา ขวัญเอ้ย คันเป็นห้วยข่อยลงยองแล้วไอ้ โอ้ย บัดนี้แล้วต้นข้องข่อยลงยางแล้วได้ เมื่อให้บ่ลงหาเมื่อหน้าไปลงสูงเอา ใส่มาพ่อปานนี้ เนื่องแล้วพาเขากระแดงพาแก่งกะหุง พาเขาเมียเจ้าตั้งสบาย ถ้าละในมื้อนี้พาไงไว้ลงตั้งสากอน ไว้กะว่าโมเมนต์บ่ในตู้เจ้าเซินอยู่กินเบิ่งดู บัดนี้แล้วสาวแม่ฮ้างสิขัดหางน้ำขวัญ ถ้าละในมื้อนี้ค่อยกะว่าน้ำบักดวนยาเอ้ย น้ำขวัญว่ามาอยู่ว่าน้ำเฝ้าขวัญเก่ามาอยู่เก่าน้ำแนม ถ้าละขวัญบัวพร้อมขวัญตีนให้ยายา มาเด้อ ขวัญตับมาอยู่ตับได้รอด ขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงใส ถ้าละในมื้อนี้ขวัญหัวใจอยู่ในท้อง ขวัญเจ้าเอ้ย ใส่มาพ่อปานนี้ ท่านได้ยินเสียงฮ้องเสียงเซิน เซินให้เจ้าตามมาแล้ว ลุกฟ้าฟ้าลุกลาตามมา มื้อนี้แหละมากินข้าวแม่จะแต่งใส่ผ้าเบิ่งดู มากินปลาเอ้ยน้องแต่งใส่ถ้วย มากินกล้วยแต่งใส่หวี มากินปีร่วมกาบ มาอาบน้ำร่วมบัง ถ้าละในมื้อนี้ขวัญหัวพร้อมขวัญตีน ให้ยายย่างมาเด้อ มาอยู่ตาเป็นหลอด ขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงใส แค่ละต่อยมาพ่อปะนีขวัญน้อยใจอยู่นาในห้อง มานำเอื้อยและน้องทั้งสองสามสี มานำพี่และน้องใส่ใส่ลูกเดียว แค่ละมาแล้วตีกันเข้าสะเบาเดียวเกี้ยงหอยหอย มาเด้อ ตีกันเข้าเป็นสีกันเดียวมือดู ขวัญแข้งมาอยู่แข้งลีลา เขาเอิ้น มาเด้อ มาเด้อคนเอ้ย เรื่องเราทำขามาอยู่ท้ายตลอด มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญยาวมาอยู่นอก ขวัญข้อมาอยู่ข้อสวมสอย หาละขวัญนิ้วก้อยให้มาอยู่นิ้วก้อยสวมแหวน มื้อนี้แล้วขวัญแขนมาอยู่แขนสวมเสื้อลายดอกผักแหวนเบิ่งดู มานำเสื้อและผ้าแพรวาลูกเมียแต่งเบิ่งดู มานำเสื้อและผ้าแพรตุ้มกันดอกคิง หาละขวัญเจ้านั้นมาเข้าล่างจะเป็นสามาเข้าข้างจะเป็นกุยได้เด้อ ขวัญเจ้ากินข้าวพีให้ห้าเบิ่งดู โอ้ย เชื่อบักพีให้ข้าขึ้นมาได้ท้องเปล่า มาเด้อ มาเลี้ยงเข้ามาอยู่เราข้างของ โอ้ย มาว่าแล้วไอ้นอนกองกันอยู่บ่ดูคำแพงเอ้ย มาเป็นพ่อสีซอยคันไปหน้าลูกเมียเป็นเล่นเป็นตุ่มลุ่มท้องหายกิน แค่ละตรงมาในมื้อนี้ลูกจะพอจะไปในเฮือนเมียกะเบิ่ง หาละลูกไข่ในบ้านพวกกะน้อยเบิ่งดู ไปกะว่ามื้อนี้แล้ว มื้อนี้แล้วเมียเจ้านั้นกันยังฮักปานแตง โอ้ย ลูกเจ้านั้นกันยังแพงปานไข่ บ่ได้เสียแฮงเลี้ยงสิ้นจีปลาเผา เจ้านั้นแล้วบ่เคยเอามือตบต่อยตีตายก่อน ถ้าละมื้อนี้แล้วกินบ่เป็นลูกได้น้องสิป้อน นอนพะลับเมียสิกอมได้เด้อ ยามหนาวเมียเจ้าได้อยู่ซ้อน ยามฮ้อนได้พักปี้ ตั้งแต่นี้ไปแค่แต่นี้ไปหน้าสาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงกินได้ต้นดอกไม้ เจ้าอย่าป่วยกลางวงนาง สาธุ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อย่านวลลิ้นให้เพิ่นแก่หา